ถ้าจะใช้คำว่าไทยหลงเหลี่ยมเขมรครั้งนี้ ใช้ได้ไหม
ผม สมมุติไม่ใช้ให้หนักนะคุณดนัยเหมือนไม่งั้นเดี๋ยวเราสามคนจะถูกเขามองอยู่เรื่อย
ครับ
ผมคิดว่าตอบอย่างหนึ่งคืออ่อนหัดและอ่อนด้อยในเกม
อืม
อ่อนหัดและอ่อนด้อย
อืม
หรือหรือหรือของผมแรงกว่าคุณดนัย
อืม
อืม น่าจะแรงกว่านะคะอาจารย์
นะครับ ภาษาง่ายๆผมคิดว่าเราอ่อนแล้วสำคัญเนี่ย ผมคิดว่าการไปกัวลาลัมเปอร์รอบนี้ ขาดการเตรียมการอันนี้ขออนุญาตวิจารณ์นะครับ
ครับ
ผมว่าขาดการเตรียมการถ้าฝ่ายการเมืองคุยจริง แล้วมีทิศทางที่จะจบจริงเนี่ย
อืม
ผมว่าการเตรียมการของฝ่ายการเมือง ในทีมเจรจาเนี่ยผมว่าต้องเข้มแข็งและชัดเจนกว่านี้
อืม
ครับ
นะครับ